สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่นะคะ แม่แก้วจะพา มาทำมายำวันนี้จะมายำหมูยอนะคะแม่แก้วเตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี พริกมีมะนาวนะคะ เขือเทศหอมหัวใหญ่ผักขึ้นช่ายนะคะ แม่แก้วว่าจะใส่ไข่เค็มไปด้วยแม่แก้วต้มไข่เค็ม ที่จริงก็ต้องใส่ไข่แดงเนาะแต่แม่แก้วว่า ต้มไปแล้วแม่แก้วก็เลยจะมายำใส่หมูยอกันนะคะ แล้วก็มีกะทิน้ำกระเทียมดองมีปลาร้ามี น้ำปลานะคะอันนี้คือน้ำตาลเคี่ยว แม่แก้วได้เคี่ยวเอาไว้นะคะ ทานกับยำมะม่วง แต่ที่ สุดทึ่งมากคืออะไรคะ คือดอกจานค่ะ ดอกจานนี่สวยมาก
ตกแต่งจานค่ะ <laughs> อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะดอกจานนี่สวยมากเลยค่ะเนี่ย
จะไอ้นั่นหน่อยนะคะเนี่ยอันนี้ดอกเล็กๆมันนะคะเนี่ย นี่ดอกเล็กมัน สวยเขาบอกว่าทานได้นะคะเดี๋ยว แม่แก้วจะลองเอา ต้มจิ้มน้ำพริกทานนะคะแต่อันนี้ เอาลงจานก่อนที่จริง สมัยเป็นเด็กนะคะ สมัยเป็นเด็กแม่แก้วเอาอันนี้นะคะ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีน้ำหวานๆนะคะดึงออกมา แล้วก็ มาดูดน้ำหวานกันนะคะสมัยเด็กๆนะคะ สวยมากเลยค่ะแม่แก้วจะเอามาตกแต่งจานเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ หมูยอนี่น่าจะอร่อยเนาะ3 แท่ง100นะคะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ หั่นแล้วก็จะเอาไปลวกก่อนนะคะ หมูยอโคราชก็มีค่ะ วันนี้ไปตลาดมาก็เลย ไม่ค่อยกล้าเข้าตลาดเท่าไหร่ ได้หมูยอกับลูกชิ้น ชิ้นลูกจัมโบ้เลยนะคะ แม่แก้วก็จะเอามายำอีก ยำลูกชิ้นลูกจัมโบ้ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลวกเลยนะคะ มาหั่นของทุกอย่างเตรียมไว้เลยนะคะ เขือเทศแม่แก้วปลูกเองนะคะเนี่ย ใส่ผสมกันไปเลยเนาะ เมื่อหั่นของเสร็จทุกอย่างแล้วก็มายำกันเลยนะคะ เรามายำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลา เป็นน้ำเชื่อมน้ำปลานะคะ เชื่อมใส่กับน้ำปลา ปรุงรสไว้แล้วนะคะ หมูยอเยอะแม่แก้วก็จะใส่หมดนี้เลยนะคะ ประมาณ 6-7 ช้อนนะคะ 7 ช้อนนะคะ แล้วก็มาใส่พริกป่น แม่แก้วตำเอาไว้แล้วนะคะ เยอะ แก้วจะใส่ปลาร้าไปด้วย ลองใส่สัก1ช้อนนะคะ ปลาร้าพี่ไม้เป็นยังไงบ้าง มะนาวนะคะ มะนาวบีบเลยค่ะ น้ำลายไหล เราก็ได้น้ำยำแล้วนะคะ ลองชิมรสชาติหน่อยค่ะ อร่อยมาก ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะราดเอา กระเทียมดองหน่อยนึงนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ น้ำยำแม่แก้วนะคะเนี่ย มาจ้า น้ำยำหมูยอยั่วๆนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะ ยำหมูยอโคราชนะคะ ใส่ไข่เค็มลงไปเลย ไข่แดงไข่เค็มนะคะ แก้วต้มไข่เค็มเอา พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ หมูยอยั่วๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ ยำหมูยอยั่วๆพร้อมเสิร์ฟนะคะ หน้ายำหมูยอหน้าดอกจานนะคะ ดอกจานก็ทานได้นะคะ แต่แม่แก้วเอามาแต่งจานสวยๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ยำหมูยอยั่วๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เผ็ดจัดจ้านเลยนะคะ ถ่ายรูปสวยๆก่อนนะคะ นี่ สวยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่แก้วด้วยค่ะ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ